1 2 3 4 5 reload โอ้โห เรียบร้อยเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่เล็กมีของเล่นใหม่มารีวิวให้ดูกันอีกแล้ว ก็จะเป็นปืน M416 ระบบไฟฟ้า หรือว่าระบบที่ใช้แบตเตอรี่นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นรหัสสินค้า XS803 นะครับ บอกได้เลยว่าอุปกรณ์ที่แถมมาในชุดนี้ ครบจัดเต็มมากๆเลยสำหรับใครที่ CF ปืนของเล่นจากทางพี่เล็กไป จะมีสติกเกอร์เล็กค้ามีดแถมให้ด้วยครับ1แผ่นต่อ1กล่องสำหรับรุ่นนี้จะมีให้เลือกกันอยู่ 3 สีนะครับ สีแรกก็จะเป็นนี่เลยครับลายพรางดิจิตอลพรางเขียวแบบพรางทหารแบบนี้เลยนะครับผม สีที่ 2 ก็เป็นสีน้ำเงินขาวแบบนี้เลยครับ สีน้ำเงินขาว และสีที่ 3 ก็เป็นนี่เลยครับ สีส้มขาวแบบนี้เลยนี่ครับรายละเอียดของสีส้มขาวนะครับ แบบนี้เลยโอ้โหสวยงามดุดันนี่ครับด้านนี้ก็เป็นแบบนี้ครับนี่มียิงตัวหนังสือมาด้วยครับ P Series ตัวนี้ก็ยิงว่า HK416 นี่ครับอุปกรณ์ที่ได้ไปพร้อมติดตั้งแบบนี้เลยครับโอ้โหอย่างเฟี้ยว ส่วนสีน้ำเงินขาวก็มียิงตัวหนังสือเช่นเดียวกันครับ P Series แล้วก็ HK416 ส่วนอันนี้จะเป็นลายพรางดิจิตอลแบบพรางทหารเลยครับแบบนี้เลยโอ้โหสวยงามดุดัน ด้านนี้ก็เป็นแบบนี้ครับนี่เลยโอ้โห สำหรับตัวลายพรางดิจิตอลจะไม่มียิงตัวหนังสือใดๆมานะครับเพราะว่าถ้ายิงตัวหนังสือแล้วมันมองแทบไม่เห็นตัวหนังสือใดๆเลยเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ยิงมานะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับปืนรุ่นนี้แถมแมกกาซีนมาให้2แบบเลยอย่างคุ้มอ่ะสำหรับแม็กยาวแม็กโค้งตัวนี้ครับบรรจุได้10นัดจะใช้ในการเอาหัวกระสุนโฟมใส่เข้าปลอกกระสุนครับแล้วก็บรรจุเข้าแมกกาซีนก็คือว่าถ้าเราอยากได้อารมณ์ feel ในการคัดปลอกเราก็ใช้แม็กโค้งตัวนี้ครับส่วนตัวนี้เป็นแม็กตรงก็บรรจุได้10นัดเช่นเดียวกันครับผมแต่แม็กตัวนี้จะเล่นคล้ายๆกับปืน Nerf ครับก็คือว่าไม่ต้องเอาหัวกระสุนโฟมใส่กับปลอกกระสุนเลยเอาหัวกระสุนโฟมใส่เข้าไปในแม็กแบบนี้ได้เลยเวลาบรรจุกระสุนก็อย่าลืมสังเกตตรงลูกศรด้วยนะครับว่าปลายมันชี้ไปทางไหนก็หันไปทาง ด้านหน้านะครับหัวกระสุนก็ต้องหันไปตามลูกศรเช่นเดียวกันถ้าเราบรรจุกลับด้านนะครับเดี๋ยวจะลองหันกลับด้านลูกศรถอยหลังมาแบบนี้นะผมเวลาใส่เข้าไปมันใส่ได้ครับแต่มันล็อกไม่ได้ต้องหันหัวลูกศรไปทางปากกระบอกปืนนะครับบรรจุแล้วก็ แบบนี้เลยหรือถ้าใครอยากได้อารมณ์ feel ในการคัดปลอกก็เลือกใช้แม็กโค้งตัวนี้ครับจะเป็นแม็กใสๆแบบนี้แต่ถ้าใครอยากให้มันเป็นสีดำดุๆเอาไปพ่นสีเอาเด้อนี่ครับแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยก็จะเป็น แม็กโค้งแบบนี้ครับผมโอ้โห อย่างเฟี้ยวแม็กทั้งสองแบบนี้สามารถบรรจุได้10นัดเท่ากันครับส่วนแม็กใสตัวนี้ก็จะมีเดือยตัวนี้ให้ด้วยครับถ้าใครมี2แม็กสามารถเอามาประกบต่อกันเป็นแม็กคู่ได้เลยอย่างเท่แต่ตัวนี้ไม่มีนะสำหรับแม็กตรงนะครับรายละเอียดคร่าวๆของตัวปืนนะครับพันท้ายไม่สามารถปรับระดับใดๆได้นะครับผมตรงนี้ก็เป็นปุ่มปลดแมกกาซีนครับนี่สีส้มๆตรงนี้กดปลดแมกกาซีนมี scope แถมมาให้ด้วยนะครับในชุดแบบนี้เลย scope สามารถส่องได้จริงนะครับทุกคนนี่ scope สามารถส่องได้จริงนะมีเลนส์อยู่ด้านใน แต่ว่า scope ไม่สามารถปรับระดับอะไรได้นะพวกนี้ทำหลอกมาเฉยนะที่ปรับพวกนี้นะพี่เล็กชอบ scope รุ่นนี้มันใหญ่แล้วมันดุดันดีนะครับใหญ่อย่างกับเขาบอกข้าวหลามนะผมแล้วก็มี dot มาให้ด้วยครับผมแบบนี้เลยถ้าเป็นของจริงก็จะเป็น dot ที่เขาเวลาใช้ยิงเร็วหรือยิงฉับพลันนะเขาจะเล็ง dot ตัวนี้แต่ตัวนี้เป็น dot หลอกนะครับเวลาที่เขาจะเล็งละเอียดหรือเล็งปลานี่เขาจะเล็ง scope ตัวนี้ครับผมโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยมี grip มือหน้ามาให้ด้วยนะครับผมมีรางให้ติดอุปกรณ์บนล่างซ้ายขวามีหมดเลยนะครับผมอยากจะเอาอะไรมาติดเพิ่มอยากจะติดเลเซอร์เรื่องอะไรก็ว่ากันไปครับศูนย์หน้าก็เวลาที่เราไม่ใช้เราก็พับเก็บไว้แบบนี้ครับเวลาที่เราจะใช้ศูนย์หน้านะครับผมแล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้ครับผมเวลาไม่ใช้ก็พับเก็บไว้มีท่อเก็บเสียงมาให้ด้วยครับท่อเก็บเสียงจำลองนะโอ้โหเจาะรูเพิ่มความดุดันมาด้วยส่วนตรงนี้นะครับเป็นสวิตช์ปิดเปิดเวลาที่เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วเมื่อเราพร้อมยิงก็เลื่อนสวิตช์มาด้านหลังครับ โอ้โหมีเสียงเหมือนปืน Nerf เลยเวลาที่เรายิงเสร็จแล้วก็เลื่อนสวิตช์ไปด้านหน้าครับปิดไว้แบบนี้ชอบแม็กตรงก็ใส่แม็กตรงหรือถ้าชอบแม็กโค้งก็ใส่แม็กโค้งแบบนี้เลยครับทุกคนโอ้โห อย่างดุเลยน้ำหนักตัวปืนเมื่อยังไม่บรรจุกระสุนนะแบบแม็กโค้งนะอยู่ที่500 กรัมก็คือครึ่งกิโลพอดีเลยเป็นแม็กโค้งแบบนี้ยังไม่ได้บรรจุกระสุนนะครับความยาวตัวปืนเมื่อประกอบทั้งหมดแบบนี้แล้ววัดจากปากกระบอกจนถึงพานท้ายอยู่ที่ประมาณ75 เซนครึ่งนะครับสำหรับสเปคความยาวหรือน้ำหนักอาจจะมีการบวกลบนิดหน่อยนะครับผมก็จะมาในกล่องกระดาษแบบนี้เลยนะครับผมอุปกรณ์ในกล่องนะครับก็จะมีตัวปืนแล้วก็จะมี scope มาให้แล้วโอ้โห scope นี้ใหญ่มากๆเลยทุกคนใหญ่อย่างกับบ้องข้าวหลามแน่ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกดนะครับเวลาที่เรา จะปรับตำแหน่งของ scope แล้วก็จะมีหัวกระสุนโฟมแถมมาให้ครับ2แผง1แผงมี10นัดรวม20นัดสำหรับรุ่นนี้จะแถมแต่แบบหัวจุ๊บดูกระจกมานะครับแจ้งให้ทราบก่อนนะครับสำหรับสีของหัวกระสุนโฟมนี้บางกล่องอาจจะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้บางกล่องก็อาจจะเป็นสีเหลืองหรือเป็นสีอื่นๆแตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่องสีของหัวกระสุนโฟมนะครับแล้วก็จะมีปลอกกระสุนมาให้ครับเป็นพลาสติกสีเหลืองทองๆแบบนี้เลยมาให้2ถุงจุใจถุงละ8นัดรวม16นัดเลยโอ้โหอย่างคุ้มมีแบตเตอรี่มาให้ครับแบบนี้เลยเขาเขียนไว้ว่า 1,200 มิลลิแอมป์ 3.7 โวลต์แบบนี้เลยครับแล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่มาให้ครับเป็นหัวชาร์จ USB แบบนี้เลยสามารถชาร์จได้ทุกที่นะครับที่มีหัวชาร์จ USB หรือ power bank ก็ได้ถ้าพี่เล็กจำไม่ผิดนะครับหัวชาร์จแบบนี้เวลาที่เราเสียบชาร์จมันจะเป็นไฟสีแดงขึ้นเวลาที่แบตเตอรี่เต็มแล้วไฟแดงมันจะดับไปนะครับแล้วก็มีพานท้ายมาให้ครับแบบนี้เลยรายละเอียดส่วนประกอบอะไรทั้งหมดนี้เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มี grip มือหน้ามาให้ครับแบบนี้เลยตัวนี้ก็เป็นปุ่มกดปรับระดับของ grip มือครับเราอยากได้ระดับไหนโอ้มีท่อเก็บเสียงมาให้ด้วยทุกคนเป็นท่อเก็บเสียงแบบจำลองนะครับแล้วก็มีสายสะพายครับโอ้โห เขาแถมแมกกาซีนมาให้ตั้ง2แม็กเลย อย่างคุ้ม หัวกระสุนโฟมก็เป็นแบบนี้ครับสำหรับรุ่นนี้จะแถมมาแต่หัวจุ๊บดูกระจกอย่างเดียวนะครับ 20 นัด ระยะยิงไกลสุดพี่เล็กทดลองดูแล้วนะครับ เนื่องจากหัวมันแบนๆแบบนี้ปืนรุ่นนี้สามารถยิงได้ไกลสุดประมาณ 9-10 เมตร อย่างที่บอกครับของที่เพจไม่เน้นความแรงนะครับ เน้นความสวยงามสนุกสนานสมจริง เอาไว้ให้น้องๆหนูๆเล่นกันได้อย่างปลอดภัยในบ้านนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ อย่าเล็งใส่หน้าใส่ตากันนะครับทุกคน ถ้ายิงโดนตัวก็แค่จึ๊กๆธรรมดาเท่านั้นเอง เอาหัวกระสุนใส่เข้าไปกับแมกกาซีนได้เลยครับนี่แบบนี้ วิธีการประกอบนะครับ ตัวนี้ก็เอาพานท้ายนะครับ มันจะมีเดือยของเขาใส่เข้าไปให้ตรงร่องของเขาครับผมเขาจะมีร่องของเขาเข้าไปพอใส่เข้าไปสุดแบบนี้แล้วก็บิดเลยครับบิดให้เขาเข้าตำแหน่งของเขานะผมนี่มันก็จะล็อกแบบนี้เลย ชิ้นส่วนมันเป็นพลาสติกนะครับผมก็ใจเย็นๆกับมันนิดนึงนะวัยรุ่น ใส่กริปมือหน้าครับกดตรงนี้ด้วยนะเวลาที่ใส่เข้าไปนะครับผมกดปุ่มแล้วก็เอาเลื่อนตามตำแหน่งที่เราต้องการเลยครับอยากได้ตำแหน่งไหนก็จัดไปนะครับผมกดปุ่มตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ เวลาที่ใส่ scope นี่ครับใส่เข้าไปกดปุ่มแล้วก็เลื่อนเข้าไปครับผมเอาตามตำแหน่งที่เราต้องการเลยนะครับ ใส่ท่อเก็บเสียงครับสวมเข้าไปได้เลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยสวมเข้าไปแล้วหมุนเข้าไปให้มันสุดนะครับ แบบนี้ที่ใส่แบตเตอรี่อยู่ในด้ามตัวนี้ครับเลื่อนแผ่นตรงนี้ลงมาครับผมแผ่นปิดตัวนี้เลื่อนลงมา แล้วก็เอาสายไฟเขาออกมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาขั้วแบตเตอรี่มาเสียบเข้ากับสายไฟครับผมแล้วก็เก็บแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะทุกคนนะแบบนี้เลยครับผม แล้วก็เลื่อนแผ่นตัวนี้ปิดไว้นะครับ แบบนี้เลยบรรจุเข้าไปเลย แบบนี้นี่เราก็จะได้ปืนที่ประกอบเสร็จแล้วพร้อมกับแมกกาซีนตรงแบบนี้นะครับผมโอ้โหสวยงามดุดันเลยโอ้โหสำหรับพี่เล็กตัวใหญ่ๆก็ประมาณนี้เลยทุกคน ไม่วิธีการเล่นนะครับสำหรับแม็กยาวแม็กโค้งตัวนี้ก็เอาหัวกระสุนโฟมใส่เข้าไปในปลอกที่เป็นพลาสติกแบบนี้เลยครับผมสีทองๆแบบนี้ใส่เข้าไปสวมเข้าไปครับผมกดให้มันสุดแบบนี้บรรจุกระสุนครับผมกดเข้าไปตรงนี้ตรงๆเลย แบบนี้กดลงไปนะครับผม1แม็กบรรจุได้10นัดพี่เล็กขออนุญาตทดสอบแค่5นัดนะครับ5นัดแม็กนี้ก็จะทดสอบ5นัดเช่นเดียวกันครับจริงๆมันใส่ได้10นัดนะครับผมใส่เข้าไปเลยครับดันเข้าไปแบบนี้ วิธีการใส่นัดต่อไปให้มันง่ายครับเอานิ้วชี้หรือนิ้วอะไรก็ได้ครับกดลงไปด้วยครับผมกดให้มันยุบลงไปแบบนี้ แล้วก็นัดที่2 5นัดแล้วเปิดสวิตช์พร้อมยิง โอ้โหจัดไปทุกคน1 2 3 4 5โอ้โหแบบนี้เลยยิงต่อเนื่องอีก5นัด1 2 3 4 5โอ้โหเรียบร้อยเลยปิดสวิตช์ไว้ เล่นง่ายมากๆเลย ก็ตามที่บอกนะครับมีให้เลือกกันทั้งหมด3สีนะครับสีแรกก็จะเป็นสีลายพรางดิจิตอลแบบพรางทหารแบบนี้เลย สีที่2ก็เป็นสีน้ำเงินขาวครับแบบนี้เลย และสีที่3สีส้มขาวครับ ส่วนใครชอบสีไหนก็จัดสีนั้นได้เลยครับผมก็จัดไปดีวัยรุ่นรออะไรล่ะครับ1 2 3 4 5 reload โอ้โห เรียบร้อยเลย